โอ้ย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในสวนของผมนะผมศักกุณาฟาร์มครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าว่าผมทำ ยังไงมายังไงถึงมาขายวัวนะผมจากนักเรียนสู่นักลงทุนขายวัวนะครับผม ซื้อมาแล้วขายไปบางตัวผมก็เลี้ยงไว้นะครับผมนี่นะครับตอนนี้ผมมีชาโลเล่แล้วก็บราหมันนะครับผมวัวเมือง มันแล้วแต่ลูกค้าชอบประเภทไหนผมก็จะหาซื้อแบบนั้นมาให้ลูกค้านะผมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะผมว่าวัวของผมจะสวยขนาดไหนครับผมไป นี่นะครับผมเนี่ยแนะนำเลยไอตัวบราหมันตัวนี้นะครับผมนี่ไม่มีใครถ่ายกล้องให้ผมนะผมตั้งกล้องรอ ลูกชาโลเล่นะครับผมท่านผู้ชมดูโอ้โหโคตรสวยเลยเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับผม นี่นะครับตัวนี้เป็นบราหมันนะครับผมตัวนี้เลือดสูงนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับตัวนี้เราจะจับได้นะครับเล่นได้น้องไม่ดื้อนะครับผมน้องเชื่องนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เกี่ยวหญ้ามาให้น้องนะครับเพราะวันนี้ผมตื่นสายครับผม ไอตัวนี้เป็นลูกของชาโลเล่นะครับผมเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมถือกล้องเขานึกว่าเป็นอาวุธนะครับเขากลัว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับผม เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกชาโลเล่แล้วก็วัวบราหมันนะครับผมนี่เห็นไหมนี่ครับ ทั้งหมดนี้ผมขายหมดเลยนะครับมีถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับผมเนี่ยราคาผมขายราคาหลักพันนะครับผมสามารถติดต่อมาสอบถามราคากันได้ผมเริ่มต้นที่ราคา 6,500 นะครับผม 6,500 ถึง 8,500 นะครับผมราคานี้นะครับผมอยู่ที่ขนาดตัวแล้วก็ ประเภทของวัวด้วยนะครับถ้าเป็นวัวเมืองเนี่ยก็ราคาก็จะต่ำลงหน่อยแต่ถ้าเป็นวัวลูกผสมนี้ผมก็จะราคาสูงหน่อยนะครับผมแต่เป็นราคาที่คุณผู้ชมซื้อได้แน่นอนนะครับผมเป็นราคาที่คนจนก็ซื้อได้คนไม่มีตังก็ซื้อได้คน ทำงาน ในไร่ในสวนก็ซื้อได้ครับผมวัวของผมส่วนใหญ่ลูกค้าของผมก็จะเป็นกลุ่มประเภทนี้นะครับจะไม่ค่อยมีกลุ่มนายทุนหรือกลุ่มคนรวยนะครับผมเพราะส่วนใหญ่กลุ่มคนรวยเขาจะซื้อเป็นตัวใหญ่ทีเดียวเลยเพราะเขามีตังค์นะครับผมเขาจะซื้อแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทีเดียวแล้วเขาไม่อยากเลี้ยงให้เสียเวลาครับผมแต่เนี่ยสำหรับคนจนๆอย่างพวกผมนะครับคนประเภทเดียวกับผมเลย <laughs> อยากได้วัวแล้วก็ไม่มีงบหรือว่างบน้อยนะครับมาซื้อกับผมได้แล้วครับผมราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้ใครคุยดีคุยถูกใจนะครับผมลดให้เป็นพิเศษนะครับผมบางคนมาซื้อกับผมผมแถมไก่ให้เลย1ตัว คือมีโปรโมชั่นกับทุกคนนะผมสำหรับคนที่คุยดียิ่งใครที่เป็นคนเชื่อพระเจ้านะผมเป็นคนศาสนาคริสต์นี่ครับผมยิ่งลดให้เป็นพิเศษนะครับผมบอกผมเป็นคริสเตียนนะครับแต่ทุกศาสนาสามารถมาซื้อได้เหมือนกันครับผมอยู่ที่ว่าใครคุยดีนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผมนะครับวัยรุ่นทำมาหากินสวัสดีครับ